สวัสดีทุกท่านนะคะ วันนี้นะคะ เราอยู่ในล่าพิสูจน์ V2 นะคะ ตรงนี้นะคะ เป็น น่าจะเป็นโครงการร้างนะคะ เรายังอยู่ต่างจังหวัดอยู่นะคะทุกคน น่าจะเป็นร้อยหลังได้ไหมคะเนี่ย เยอะมากเลยอะค่ะ ให้ดูบรรยากาศนะคะว่า เรายังอยู่นะ โลเคชั่นร้างนะคะ อุ้ยมีหมา หมาเอ้ย โอ้ มีหมา โอ้ลูกหมาเต็มเลย โอ้ มีหมาลูก โอ้ย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัวลูก มีอาหารกินไหมเอ่ย โอ้โหทุกคนคะ โอ้ย ไม่ต้องกลัว ไม่ต้องกลัว สถานที่ร้างนะคะ มักจะมีหมาจรนะคะ หมาจรอาศัยอยู่นะคะทุกคน เยอะเลยนะคะ โอ้โหนี่ทุกคน เป็นจะทรงบ้านคล้ายๆกันนะคะเป็นบ้านสองชั้นนะคะ แล้วก็ร้างนะคะ อุ้ยหลายสิบหลังเลยนะคะทุกคน แต่จะมีน้องหมาจรนะคะ มีแบบนี้นะคะดูทุกคนดูข้างในเนี่ยนะคะ มันจะรกมากเลยค่ะทุกคน จุดที่ยืนอยู่นะคะน่าจะ1 2 3 4 10 กว่าหลังได้นะคะเนี่ย จะรูปแบบและทรงบ้านคล้ายๆกันนะคะ นู่นน่ะร้างเต็มเลย อุ้ย เฮ้ย ทุกคนเห็นไหมคะด้านหลังนู้นก็ร้าง เฮ้ย มันจะมีเสียงอะไรแปลกๆอยู่ในบ้าน มีใครอยู่ไหมคะ สวัสดีค่ะมีคนจรไหม สวัสดีค่ะมีคนจรมี ใครอยู่ไหม เงียบกริบ เฮ้ย แต่ยังมีรอยเหมือนตรงนี้นะคะเหมือนมีรอยเสื้อเลยเหมือนแขวนทุกคนเลขสวยมากเลยค่ะ988 987เป็นเลขรหัสบ้านมั้งคะเนี่ย อุ้ย จะรกมากเลยนะคะ สวัสดีทุกท่านนะคะ สวัสดีทุกคนเลยค่ะ เฮ้ย ร้างเยอะเลยนะคะ ด้านในอีกแต่ทุกคนดูทางเข้าสิคะ เนี่ย มีประมาณ10กว่าหลังนะคะ หรือไม่ต่ำกว่า20หลังได้มั้งคะเนี่ย เฮ้ยทุกคน หลังนี้มีอะไรแวบๆอ่ะ ทุกคนดูดิ มีใครอยู่ไหมคะ มีใครอยู่ไหมคะ ทุกคนนี่ อุ้ย ไม่ต้องกลัวลูกทุกคนมีหมาด้วยนะคะ ลูกมา ไม่ลูก ไม่ต้องกลัว นี่นะคะ ไม่ต้องกลัวลูกไม่ต้องกลัวเดี๋ยว ไม่ต้องกลัวเดี๋ยวไปซื้ออาหารมาให้ลูกเดี๋ยวไปซื้ออาหารมาเทให้ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่งเดี๋ยวไปซื้ออาหารมาให้นะ เดี๋ยวมาลูก1 2 3 4 5 6ตัว ไม่ต้องกลัวไม่ต้องกลัว เดี๋ยวซื้ออาหารมาเทให้ แป๊บหนึ่งลูก มันจะเป็นป่าทั้งนั้นเลยนะคะ เนี่ยข้างในมีอีกนะคะมีประมาณ3 4 5 ซอยอะค่ะ แต่ว่ามันรกทางเข้าก็ไม่มี ดูดิทุกคนคะทางเข้า โอ้ยทางเข้ามันรกมากเลยค่ะ นี่มีพุทราด้วยแต่หล่นหมดแล้วทุกคนมีพุทราด้วยค่ะ เฮ้ยทุกคน หลังนี้มันแปลกๆเดี๋ยวทุกคน หลังนี้มันแปลกค่ะ แปลกตรงที่ว่า มันมีผ้าผูกราว เฮ้ยทำไมหลังนี้ดูแปลกๆคะทุกคนเดี๋ยว เข้าดูได้ไหมเนี่ย มีใครอยู่ไหมคะ โว้ย โอ้ยลม มีใครอยู่ในนั้นไหมคะ ทุกคนหลังนี้มันปิดสังกะสีแปลกๆอะค่ะ เนี่ยทุกคน มันเหมือนเป็นห้องมันปิดสังกะสี เข้าไปดูไหมคะ ใช่ใช่ค่ะมีคนเอาอาหารหมามาให้น้องหมาค่ะทุกคน จะเข้าไปดูไหมไม่ได้เอาวอก็เสีย ไม่มีจะเข้าไปไหมเนี่ย คนดูดิเนี่ยทุกคนคะ มันมีรอยเชือกที่กกเสา แล้วมันมีประตูด้วยอะหลังเนี้ย มีรองเท้าเห็นไหมคะ โลเมื่อคืนเหรอไม่ใช่ค่ะมาคนละสถานที่นะคะคนละจังหวัดค่ะคนละสถานที่ค่ะ คนละจังหวัดนะคะโลเมื่อคืนเราอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะคะอันนี้เราอยู่อีกจังหวัดหนึ่งนะคะ เราข้ามมาอีกจังหวัดหนึ่งแล้วนะคะทุกคน อุ้ยเนี่ยทุกคนอยากดูหลังนี้จังเลยอะ มันเหมือนมีอะไรเลยอะ จะเข้าไปดีไหมอะ เข้าไปไหมคะทุกคนอยากดูไหม รกจังเลย มีใครอยู่ไหมคะ เนี่ยมันแปลกๆอะ เข้าไหมทุกคนอยากเห็นไหมข้างในห้องมีอะไรอยากเห็นไหมคะ หุย ทุกคน เนี่ยค่ะ แล้วอันนู้นอะจะให้ดูตรงนู้น มันมีประตูด้วยอะข้างในมีห้อง โอ้ย เอาไหม ไม่เอาออกก่อนดีกว่า มันแปลกๆจังเลย อาจจะมีคนจรหรือเปล่าคะ ไม่แน่ใจนะคะ ไป เราลอง test ระบบนะคะลอง test ระบบลองไลฟ์สดเพจล่าพิสูจน์ V2 ดูนะคะ เนี่ยทุกคนมันจะมีประตูอะ แล้วมันรกไปหมดเลยมีประมาณอย่างเงี้ยนะคะ3 4 5 ซอยเลยนะคะ ดูสิ อย่างเงี้ยทรงเดียวกันนะคะ10 กว่าหลังนะคะ โอเคนะคะทุกคนเดี๋ยวขอเดินทางต่อนะคะ เอาบรรยากาศมาให้ดูนะคะว่ามันประมาณนี้นะคะทุกคนกับ location นะคะ มีแบบนี้นะคะ 3-4 ซอยเลยทรงคล้ายกันหมดเลยค่ะ ขอขอบคุณพี่ปีชานะคะขอขอบคุณสมุนไพรนะคะตราหมอเสงนะคะ สนับสนุนทุกการเดินทางนะคะของเพจเราทุกคน นี่มีอันนี้ด้วย อันเนี้ย ทุกคนมีอันนี้ด้วยค่ะ เขาเรียกอะไรอะเดี๋ยว ทุกคนจะเห็นไหมอะ เฮ้ย ทุกคนคะเขาเรียกตะขบไหมคะเนี่ย คนคะมีตะขบ เฮ้ย ทุกคนในบ้านมีเสียงอะ ตะขบ เต็มต้นเลยค่ะ มีแบบนี้นะคะทรงเดียวกันเลยนะคะ มีประมาณ 3-4 ซอยถ้าทุกคนมองไปเนี่ย ค่ะเต็มเลยนะคะบ้านร้าง น่าจะเป็นโครงการร้างด้วยนะคะแต่ยังสร้างไม่เสร็จ แต่ว่าก็มีการเสียชีวิตนะคะ โอเค เดี๋ยวขอตัวเดินทางก่อนนะคะขอบคุณนะคะทุกคนนะคะที่เข้ามาดูนะคะ ที่กดไลค์กดแชร์นะคะ ส่วนใครที่ไม่ได้แชร์ให้กันก็ขอบคุณเช่นกันนะคะอย่างน้อยยังเข้ามาดูนะคะ โอเคนะคะทุกคนขอตัวเดินทางก่อนนะคะสวัสดีทุกคนค่ะ